สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดียามแลงๆ มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวจินดาคือเก่าเนาะ มาสวรรค์อยู่ค่ายเนาะ อีเกิ่งกำลังขึ้นพ่อแม่พี่น้อง
งาม
กล้องมันบ่ชัดปานใด สลัดวันเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พ่อแม่ไปไสมื้อนี้
ไปบ้านละมุง
ไปหยัง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียามแลงๆ
พ่อกับแม่ไปไส
ไปบ้านละโมง
ไปหยัง
ไปเบิ่งพ่อปู่
พ่อปู่เป็นหยัง
ลาวบ่กินข้าว
ลาวเป็นหยัง ลาวคือบ่กินข้าว
ลาวเจ็บท้องน้อย
ลาวบ่สบาย
อันนี้คือ
อันนี้คือดักแด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่งโตกะดี แต่งโตกะสุภาพนิดหน่อย สงสัยใกล้วันศีล นุ่งสิ้นมานี่ ฝนเลยบ่ตก
ฝนเลยบ่ตก
ว่าไปอีกว่าซั่น เป็นนำเฮา
เด้ ใส่สิ้น ดักแด้
เงินที่ได้มาจากดำนาหลกกล้า ซื้อเท่าใดวะ
15
15,000 เนาะ 15,000 กีบ เป็นเงินไทยกะสิประมาณ 50-60 บาทประมาณนี้ เพราะว่าเงินบาทขึ้นช่วงนี้ 60-70 พู้นแหละเนาะ 70 พ่อแม่พี่น้อง
โอ้
กินถ่าแม่ แม่ไปตึกสะดุ้งยังบ่มา ปลาเละ ปลาฮ้องอยู่ห้วยพู้น
ก็เลยไปตึกสะดุ้ง
อยากอยู่บ่ล่ะตะวัน
จัก
ดักแด้
ดักแด้
ดักกะแด้ จักกะแล้ ดักแด้ เฮ้ย บอกไปแล้ว ใส่เกลือลงไปนิดหนึ่ง กะแป้งนัวลงไป
คือใส่ บ่
ฮะ
ใส่เฮ็ดหยัง
อ้าว ก็ให้มันนัวตั๊ว
แป้งนัวผัดใส่หลายกัน
บ้า ใส่นิดเดียวเอง หลายหว่างใด พี้ ถ่ายมาพี้ คนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้อง ถ้ามันสุกบัดนี้
ถ้ามันสุกแล้วกิน
ยังบ่ได้กิน ถ้าแม่มาก่อน แล้วกะสิเฮ็ด ยังสิเฮ็ดอยู่ บางทีก็สิตำหมากแตงเนาะ ถ้าเบิ่งว่าสิมีหยังเมนูมื้อนี้ สิมีหยังแหน่
โอ้
รอรีวิวสินเนาะพ่อแม่พี่น้อง หยิบราคา 25,000 กีบ <laughs> ราคาบ่แพงเนาะ สิ้นก็บ่แพง
สิ้นหยังอันนี้นะ
มันเป็นลายหมี่ ลายที่เฮาตำนั่นแหละเนาะ
สิ้นหมี่
สิ้นหมี่เนาะ สิ้นหมี่
<laughs>
ตำเอง ตำด้วยมือ
ตำเองเลยกะไปเย็บ
แม่น ไปเย็บ
เย็บมาแล้วบัดนี้ก็ใส่คอเกาะ
ประมาณนี้ <laughs> นี่คือหมากแตงเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง เก็บมาแต่สวนพู้นแหละ บ่าวแก้วนะครับ พาบ่าววีเอารถมาไว้
มา
หนุ่มโสดทั้งหลาย ไปหาเลาะแต่หลิ้น บ่จัก ว้าย ข้อยรถไปคู่มื้อเด้อครับ มื้อนี้ก็หลกกล้า มื้อวานนี้ก็หลกกล้า มื้อซืนน่ะก็หลกกล้า ปลาที่แม่เฮาไปตึกมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง สดๆ ปลากระบอก ได้ส่ำนี้แหละ ไปบ่ทันปลาฮ้อง ปลาหญ้าฮ้องแล้วจั่งได้ลงไป เลยบ่ได้หลายปานใด พอได้กินบาดหนึ่ง มี
ปิ้งปลา
ดักแด้ ปิ้งปลากระบอก แล้วก็ตำหมากแตง แล้วก็คั่วอั่ว ส่วนนั้นหมากโม
ออก ออก ออก
สุกเนาะ หมากโมก็แดงคักอีหลี
มากินข้าวนำกันพี่น้อง
กินข้า
ข้าวกับปิ้งปลาเนาะ หมากแตง ตำหมากแตง มีหมากโมสุกแหน่กับขั้วดักแด้ ปิ้งปลากระบอก ใหม่ๆ เลยสดๆ
ผู้สิเว้าก็บ่ได้เว้า
กินข้าวนำกันเร็วแม่พี่น้อง
เอาบอกแตงค่ะ แตงฮอดบ่อยากเอาไปเอามา ดิวสิตัวใดก่อนวะ
เลือกเอา
เลือกเอา มาพี่ว่าติบข้าวนะ กินผู้เดียว
แป้งมันบ่เอาบวก
ยับเข้ามา บวงบ่ เอาบวง
มันหวาน
อร่อยดี ดักแด้นะครับ
มัน
มาเด้อเบิดทุกผู้ทุกคน ข้าวแลง อาหารแซ่บยามแลง อาหารบ้านนา
มันแบบน่ะ
บ้านนอกบ้านนา
อาหารบ้านเฮา ปิ้งปลา แม่ไปตึกห้วย มาม่าปลากระบอกขึ้น
ยังบ่ได้เข้าป่า หวานนั่นแหละมันสุก
ปิดเลยรอพัดลม
ปิดเหรอ เลิกแล้ว ปิดก็ได้
บ่ปิดก็อย่ากินแล้ว
เปิดก็ได้ อะไรก็ได้
ได้
อ้วนนะ สองอันเบิดละ 2,000 อันละพัน
มันก็เข้ากัน มันก็น้อย
ไม่ใหญ่ทำ เรามาบ่
เราบ่ได้เห็นเหรอ เฮาก็บ่เห็นเลยนะ คอยมันก็คนละใหญ่ เฮาก็จะว่าบ่แม่นเฮา
แล้วเรามาเหมือนกัน
เฮาก็ได้ยินแบบอีพ่อเว้าอยู่อ้างแล้ว ปลากำลังฮ้องว่ะ ทางนี้เขาปลาบ่ได้เว้าว่าเพิ่นอยู่ว่าอะไรจะบอกว่า บ่แม่นเสียดายจ้อยๆ ก็บ่จักแล้ว
เขาว่าที่เจ้าเขาลงน้ำเพีย มันขึ้นวิทย์บ่แห้งหรอวะ บ่ละมันอยู่บ้านเจ้า มันขึ้นแต่ว่านี่
หมาก็ได้
มันเรียกหมอนหมา
มันจำอ่อน รับไม่รับ หมุนตีนแล้วก็รับ คักนะ แซ่บอยู่แหละ
หันเพราะ
รอมัน
เบิ่ง
แล้ว
เบิดแล้ว
ไผหนอขอกินนำเลยเนาะ
มื้อนั้นสินบ่
เอ้า เนี่ยพ่อไปเบิ่งเอา เบิดแล้ว
ถามอะไรขนาด
ตาไปก่อนอากาศบน
อยากตกนะ
มันบ่ได้มาทางเฮานะแม่
มันผัก
รัฐบาลคือบ่กินหมักโมวะ
ปลาตัวนี้มันคือต้นแห่คือเป็นแสบ มันเป็น
อำลาพาจากเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะเวลามันยาวแล้ว กินยังบ่ทันอิ่มซ้ำ อิ่มแล้วบ่ล่ะดาวันคือนานลุกแท้มื้อนี้ <laughs> สิหยังดักแด้
นะ
นางมักกินดักแด้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ กดมากระดิ่งนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง จังสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮา ไปแล้ว
สบายดี
สบายดี